การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ปลายหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึก มีชายหนุ่มผู้กล้าหาญชื่อว่าพี่ขุน พี่ขุนเป็นพรานผู้รู้จักป่าเป็นอย่างดี เขาไม่เคยทำร้ายสัตว์เพื่อความสนุก แต่จะช่วยดูแลป่า และปกป้องผู้คนจากอันตราย ในหมู่บ้านนั้น ทุกคนอยู่กันอย่างสงบสุข เด็กๆวิ่งเล่นเสียงหัวเราะดังตลอดวัน แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด สัตว์ในหมู่บ้านเริ่มหายไป บางคืนมีเสียงคำรามดังมาจากป่าลึก เสียงดังกึกก้องเหมือนสัตว์ยักษ์ย้ายกำลังโกรธเกรี้ยว ชาวบ้านหวาดกลัว ต่างพากันนำเรื่องไปบอกผู้ใหญ่บ้าน และผู้ใหญ่บ้านก็ไปหาพี่ขุนทันที พี่ขุนจ๋าช่วงนี้ป่ามีเรื่องประหลาดนัก ช่วยดูให้ทีเถิดลูกวัวลูกแพะหายหลายตัวแล้ว ชาวบ้านต่างหวาดกลัวจนไม่กล้าออกไปไร่นา พี่ขุนพยักหน้าอย่างจริงจัง เขารู้ว่าต้องรีบหาความจริง ไม่อยากให้ใครในหมู่บ้านเป็นอันตราย ก่อนออกเดินทาง พี่ขุนเรียกเด็กชายคนหนึ่งชื่อน้องอิน น้องอินเป็นคนขยันช่างสังเกต และรักป่าเช่นกัน อินเอ๋ยพรุ่งนี้เราออกเดินป่ากันนะ อยากให้เจ้าศึกษาการดูแลธรรมชาติไปด้วย น้องอินยิ้มกว้าง ตื่นเต้นที่ได้ร่วมเดินทางกับพี่ขุน ค่ำคืนนั้น ลมพัดใบไผ่เสียดสีกันดังกรอบแกรบ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ แต่กลางป่านั้น กลับมีเงาดำใหญ่เคลื่อนไหวไปตามกิ่งไม้ ดวงตาแดงวาวส่องแสงในความมืด ตามมาด้วยเสียงคำรามก้องกังวาน แต่ไม่ใช่เสียงน่ากลัวสำหรับเด็กๆในเรื่องนี้ เพราะเสียงนั้นแท้จริงคือเสียงของวานรผู้โดดเดี่ยว ผู้ถูกเข้าใจผิดมาเนิ่นนาน วานรตัวยักษ์ย้ายนั้น ไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร มันเพียงเฝ้าดูแลป่าที่เป็นบ้านของมัน และบางครั้ง มันก็แค่หิวเกินไปจึงเผลอทำให้สัตว์หายไป วันรุ่งขึ้น พี่ขุนและน้องอินสะพายกระเป๋า เดินลัดเลาะสู่ป่าลึก เสียงนกกู่ร้องรับรุ่งอรุณ แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ลงมาเป็นลำงดงาม พี่ขุนจ๋าป่าลึกแบบนี้ มีอะไรบ้างนะ อินถามด้วยแววตาสงสัย ในป่ามีทั้งสิ่งที่เห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น เราต้องเดินด้วยใจดีและเคารพธรรมชาติ ทั้งสองเดินตามทางดินนุ่ม จนถึงลำธารใส น้ำเย็นไหลเอื่อยๆ มีผีเสื้อบินล้อมรอบราวกับทักทาย แต่ทันใดนั้น เสียงสั่นสะเทือนเบาๆ ก็ดังขึ้นจากยอดไม้ไกลๆ ฝูงนกตกใจบินพรึบเป็นฝูง ใบไม้ไหววูบเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว อินหันไปมองตื่นเต้น พี่ขุนนั่นตัวอะไรกันนะ พี่ขุนยิ้มบางๆ บางทีเราอาจได้พบเพื่อนใหม่ก็ได้ แต่จำไว้อินต้องสงบและใจดี และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันลี้ลับ ในป่าลึกที่มีสหายผู้ไม่คาดคิดรออยู่ ในเงามืดของต้นไม้ใหญ่ วานรยักษ์ค่อยๆเฝ้ามอง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความอยากรู้ มันคิดในใจเงียบๆ มนุษย์สองคนนี้จะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกันนะ เช้าวันใหม่ในป่าลึก เสียงไก่ป่าขันแว่วจากไกล หมอกบางๆลอยเหนือพื้นหญ้า เหมือนผืนป่ากำลังค่อยๆตื่นขึ้นมา พี่ขุนกับน้องอินก่อกองไฟเล็กๆ ต้มน้ำร้อนจิบชาร้อนหอมๆ กลิ่นใบชาผสมกลิ่นไม้สดในอากาศเย็น ทำให้เช้านั้นสดชื่นเป็นพิเศษ อินลูบตาและหาวยาว พี่ขุนวันนี้ เราจะตามหาอะไรหรือครับ พี่ขุนยิ้มอ่อนๆ เราจะหาต้นเหตุของเสียงเมื่อคืน และดูว่ามีสัตว์ตัวไหนเดือดร้อนหรือไม่ ในป่าทุกชีวิตมีสิทธิ์อยู่ร่วมกัน อินพยักหน้า รู้ดีว่าพี่ขุนสอนเสมอว่า ผู้เดินป่าต้องมีเมตตา และไม่ทำร้ายโดยไม่จำเป็น หลังเก็บสัมภาระ ทั้งคู่เดินต่อไปตามทางลำธาร แสงแดดลอดผ่านใบไม้พริบพราย เสียงน้ำไหลคลอเหมือนเพลงเบาๆของธรรมชาติ ไม่ทันไร อินก็ชะงัก เขาเห็นรอยเท้าใหญ่บนโคลนริมน้ำ รอยนั้นใหญ่กว่าคนสองเท่าทีเดียว พี่ขุนดูนี่สิครับ อินชี้ตาโต พี่ขุนย่อตัวสำรวจ แต่รอยด้วยปลายนิ้วเบาๆ ไม่ใช่รอยหมี และไม่ใช่รอยช้าง เหมือนรอยฝีเท้าลิงแต่ใหญ่เหลือเกิน อินกลืนน้ำลาย แล้วมันจะดุไหมครับ พี่ขุนลูบหัวเด็กชาย ในป่ามีทั้งสิ่งที่อ่อนโยนและสิ่งที่หวาดกลัว บางครั้งสัตว์ไม่ได้ดุร้าย มันแค่กลัวว่ามนุษย์จะทำร้ายมันก่อน อินยิ้มอย่างสบายใจขึ้น เข้าใจความหมายในคำพูดนั้น ไม่นานนัก เสียงสั่นสะเทือนเบาๆก็กลับมาอีกครั้ง ครือ ครือ ใบไม้สูงไหวเหมือนมีมือใหญ่ๆจับเขย่า อินสะดุ้ง มามาอีกแล้วครับพี่ขุน แต่พี่ขุนกลับยืนอย่างสงบ หลับตาฟังเสียงลมและยอดไม้ ราวกับฟังเสียงจากเพื่อนเก่าคนหนึ่ง จากบนกิ่งสูง เงาดำใหญ่ปรากฏขึ้นแวบหนึ่ง ดวงตาสีแดงส่องวาบแล้วหายไป อินกำมือแน่น แต่ไม่ใช่ความกลัว มันคือความอยากเห็นตัวจริงของสิ่งลึกลับนั้น พี่ขุนครับถ้ามันอยู่จริงๆ เราจะทำยังไงดี เราจะไม่ไล่ไม่จับ เราจะขอคุยกับมันก่อน บางทีมันอาจต้องการความช่วยเหลือ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกัน เสียงหวีดเบาๆดังมาจากใกล้ๆ เหมือนเสียงสัตว์เล็กตกใจร้อง ทั้งคู่รีบเดินไปตามเสียง จนพบลูกกวางตัวน้อย ขาติดกับรากไม้ใหญ่ มันกำลังดิ้นเพราะตกใจ อินรีบเข้าช่วย ค่อยๆแก่รากไม้ออก พี่ขุนลูบหัวลูกกวางเบาๆ ส่งเสียงปลอบอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะเจ้าตัวน้อย เราไม่ได้มาทำร้าย ลูกกวางค่อยๆสงบลง ก่อนจะยืนขึ้นและวิ่งกลับเข้าป่าไป ทันทีที่ลูกกวางหายไป เสียงหนักๆดังก้องเหนือหัว ตบ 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 อินเอนจี้องขึ้น เห็นเงาร่างใหญ่กำลังกระโดดไปตามกิ่งไม้ เงานั้นหยุดบนกิ่งสูงสุด หันมามองทั้งคู่ด้วยสายตาประหลาด ไม่ใช่ความโกรธ แต่เหมือนกำลังตรวจดู อินกระซิบ มันเห็นที่เราช่วยลูกกวางใช่ไหมครับ พี่ขุนพยักหน้า สิ่งในป่ารู้ว่าใครใจดี และใครมาด้วยเจตนาร้ายเสมอ ลมเย็นพัดผ่านเบาๆ ใบไม้ไหวเหมือนกำลังทักทาย วานรยักษ์ค่อยๆขยับหายเข้าไปในเงาใบไม้ ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นศัตรู แต่อาจกำลังคอยเฝ้ามองอยู่ อินหันมามองพี่ขุน พี่ขุนครับ ผมว่าเขาไม่ใช่ตัวร้ายเลยนะ พี่ขุนยิ้มอ่อน บางทีเขาอาจเป็นผู้พิทักษ์ป่าที่โดดเดี่ยว และกำลังมองหาคนที่เข้าใจเขา เสียงลมพัดอ่อนๆ เหมือนคำตอบยืนยันจากป่าลึก และนี่คือจุดเริ่มของการเป็นเพื่อน ระหว่างมนุษย์ตัวเล็กๆ กับผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ในเงาไม้ อาทิตย์ใหม่ทอแสงอุ่นอาบยอดไม้ เสียงจักจั่นเริ่มคึกคัก เหมือนป่ากำลังชวนทุกชีวิตออกมาผจญภัย พี่ขุนและอินเก็บสัมภาระ พร้อมออกเดินทางต่อ คราวนี้ทั้งสองตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะเชื่อว่าผู้พิทักษ์วานรต้องอยู่ไม่ไกลแน่ อินเดินไปพลางมองยอดไม้ เพื่อจะได้เห็นเพื่อนลึกลับอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีอะไรให้เห็น มีเพียงเสียงใบไม้พลิ้วกับนกกวักร้องทักทาย พี่ขุนครับวันนี้ เราจะได้เจอเขาอีกไหมนะ ถ้าเจ้าวานรอยากรู้จักเรา สักวันหนึ่งเขาจะออกมาเอง เราทำหน้าที่ของเราไปก่อน คือดูแลป่าและเรียนรู้จากมัน อินพยักหน้าหงึกหงึกตั้งใจจะเป็นผู้พิทักษ์ป่าเหมือนพี่ขุนให้ได้ ทันใดนั้น เสียงดังปึ้ง ตบ ตบ เหมือนอะไรหนักๆตกลงบนพื้นใกล้ตัว อินสะดุ้งเผ่นตัวหลบหลังพี่ขุนอะอะไรตกมาครับพี่ พี่ขุนก้มดู ปรากฏว่าเป็นผลไม้สุกลูกโตๆกลิ้งมาหยุดตรงหน้าพอดี อินเกาหัว ผลไม้จากฟ้าเหรอครับ ยังไม่ทันพูดจบ ผลไม้อีกลูกก็ร่วงลงมา ตบ คราวนี้โดนรองเท้าอินเต็มๆ อินกระโดดหยอง โอ้ย ใครแกล้งเนี่ย แต่แล้ว เสียงหัวเราะแผ่วๆ คล้ายลมกระซิบ ก็ดังลงมาจากยอดไม้สูง ฮิฮิ อินเงยหน้า เห็นเงาดำใหญ่ๆ ขยับไปมาอย่างว่องไว เหมือนกำลังซ่อนตัวเล่นซ่อนหา พี่ขุนเขาแกล้งเราครับ พี่ขุนหัวเราะเบาๆ บางทีเขาอาจจะอยากเล่นกับเรานะ อินทำหน้าจริงจัง แล้วตะโกนขึ้นไปบนยอดไม้ ถ้าอยากเล่นละก็โยนลงมาอีกเลย สิ้นเสียง ผลไม้หลายลูกร่วงลงมาเป็นฝนเลย ตุบตุบตุบ อินวิ่งหลบซ้ายทีขวาที หัวเราะไปด้วย เหมือนกำลังเล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนคนหนึ่ง พี่ขุนเองยังยิ้ม บรรยากาศในป่าคราวนี้ เต็มไปด้วยความสนุกสนาน จากนั้น เงาร่างใหญ่ก็โหนเครือเถาวัลย์ลงมาแวบหนึ่ง รวดเร็วเหมือนลมพัด พอจะเห็นรูปร่างร่างยักษ์ย้ายลิงสีน้ำตาลเข้ม ดวงตาเป็นประกายซุกซน มันเอียงคอ เหมือนถามว่าสนุกไหมล่ะ อินยกมือทัก สวัสดีครับเพื่อนลิงยักษ์ย้าย อยากเล่นด้วยกันไหม วานรปีศาจทำเสียงฮูกเบาๆ แล้วโยนผลไม้ลูกหนึ่งมาอย่างตั้งใจ กลิ้งมาหยุดที่เท้าอิน อินยิ้มกว้าง หยิบผลนั้นขึ้นแล้ววางกลับลงไป เหมือนส่งคืนอย่างสุภาพ พี่ขุนพึมพำเบาๆ เขาเริ่มไว้ใจเราแล้ว ทันใดนั้น เสียงร้องอ้าวเหวย ดังจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ชายชราเก็บสมุนไพรเดินออกมา ชื่อว่าตาเปล่ง ผู้เฒ่าที่อยู่หมู่บ้านใกล้ป่า ตาเปล่งเห็นวานรยักย้ายบนกิ่งไม้ ตกใจจนตะลึงตาค้าง โอยตายตายของจริง ของจริงเลย วานรตกใจเช่นกัน รีบโหนตัวหนีกลับขึ้นยอดไม้หายไปทันที อินหัวเราะเบาๆ ตาเปล่ง เขาไม่ทำใครหรอกครับ เขาแค่อยากเล่น แต่ตาเปล่งรีบโบกมือ อย่าไว้ใจสัตว์ใหญ่อะไรก็เกิดขึ้นได้ พี่ขุนเดินเข้ามาปลอบ ตาเปล่งไม่ต้องกลัว เขาเห็นเราไม่ทำร้ายป่า เลยแค่มาดูเฉยๆ ตาเปล่งมองสองคน แล้วยิ้มเอ็นดู พวกเอ็งนี่แปลกนะ กลัวซะที่ไหนกลับหัวเราะใส่เสียอีก อินยิ้มกว้าง ก็เขาไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คนพูดนี่ครับ ผมว่าเขาเหงา พี่ขุนพยักหน้าเห็นด้วย แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ เหมือนป่ากำลังยิ้มเช่นกัน ก่อนจากไปตาเปล่งกระซิบ ถ้าเอ็งคิดจะเป็นเพื่อนมันจริงๆ ต้องทำด้วยใจเมตตาเสมอนะลูก อินตอบหนักแน่น ครับตาผมจะเป็นเพื่อนแท้ของเขา เหนือยอดไม้ วานรผู้โดดเดี่ยวโผล่หน้าออกมาอีกครั้ง ดวงตาเป็นประกายอบอุ่น เหมือนกำลังยิ้มกลับมา เพื่อนใหม่ในป่าเกิดขึ้นแล้ว และนี่ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น การผจญภัยครั้งใหญ่ และความลับของวานรยักษ์ยังรออยู่เบื้องหน้า เย็นนั้น ท้องฟ้าเป็นสีส้มทองอ่อนๆ เสียงนกโผกลับรัง ลำธารใสสะท้อนแสงระยิบระยับ พี่ขุนกับอินตั้งแคมป์ใกล้น้ำตกเล็กๆ ก่อไฟอย่างระมัดระวัง น้ำเดือดปุดๆอยู่ในหม้อดิน กลิ่นซุปสมุนไพรหอมฟุ้งไปทั่ว อินนั่งยองๆมองไฟ ตาเป็นประกายตื่นเต้นไม่หยุด พี่ขุนครับ วันนี้สนุกมากเลย ผมไม่เคยคิดว่าลิงยักษ์ย้ายจะขี้เล่นขนาดนี้ พี่ขุนหัวเราะเบาๆ ในป่ามีเรื่องที่เราไม่เคยรู้เสมอ บางทีสิ่งที่คนคิดว่าน่ากลัว ก็อาจจะเป็นเพื่อนแสนดีได้เหมือนกัน อินพยักหน้าแรงๆ รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ ค่ำนั้น แสงจันทร์เต็มดวงนวลสดส่องลงมาบนผิวน้ำ หิ่งห้อยกระพริบแสงระยิบระยับเหมือนดาวเล็กๆบนพื้นดิน ลมเย็นอ่อนๆพัดใบไม้ไหวสู้ซ่า อินนั่งกอดเข่า แอบมองยอดไม้เป็นระยะ เขาหวังว่าจะได้เห็นวานรยักษ์อีก ไม่ผิดหวังเลย เพราะทันใดนั้น เสียงโครมเบาๆก็ดังขึ้นหลังพุ่มไม้ใหญ่ กรอบกรอบ พี่ขุนจับไหล่อินเบาๆ ให้ตั้งสติไว้ก่อน แล้วเสียงครางแผ่วๆก็ตามมา เหมือนเสียงที่เจ็บปวด อินกระซิบ พี่ขุนมันไม่เหมือนเสียงตอนเล่นเลยนะ พี่ขุนฟังอยู่ครู่หนึ่ง แล้วลุกขึ้นช้าๆด้วยความระมัดระวัง เดินตามมาแต่เดินเบานะ ทั้งคู่ค่อยๆเดินผ่านพุ่มไม้ ใบเฟิร์นปลิวไหวตามลม เสียงน้ำตกยังดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แล้วทั้งสองก็เห็นภาพหนึ่ง ซึ่งทำให้อินเบิกตากว้าง วานรยักษ์กำลังกุมแขนตัวเอง ดูเหมือนโดนของแหลมบาด เลือดสีเข้มไหลออกมาเป็นหยดๆ มันไม่ได้คำราม แต่นั่งนิ่งๆ เหมือนพยายามอดทน ดวงตาแดงสว่างแต่เต็มไปด้วยความเจ็บ อินสะดุ้ง พี่ขุน เข้าเจ็บ โดยไม่ลังเล อินรีบก้าวไปข้างหน้า พี่ขุนถลึงตาเบาๆ แต่ก็ยิ้มในมุมปาก เพราะเห็นความใจดีในตัวเด็กน้อย อินยกสองมือขึ้น แสดงว่าไม่มีอาวุธ แล้วพูดเสียงเบานุ่ม ไม่ต้องกลัวนะ เราอยากช่วย วานรยักษ์ชะงัก ก้มมองอิน ดวงตาแดงๆ ค่อยๆ อ่อนลง พี่ขุนเดินเข้ามาอย่างช้าๆ หยิบสมุนไพรและผ้าจากกระเป๋า อย่ากลัวนะเจ้าป่า เราจะปิดแผลให้เจ้า วานรไม่ขยับ เพียงหลับตาเบาๆ ยอมให้ทั้งสองดูแล อินพึมพำเบาๆ เห็นไหมครับ เขาใจดีแล้วก็ไว้วางใจเรา พี่ขุนยิ้ม เพราะเรามาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ป่าถึงยอมเปิดเผยความลับให้เราเห็น หลังรักษาแผลเสร็จ วานรยักษ์แตะหัวไหล่พี่ขุนเบาๆ ราวกับขอบคุณ แล้วหันไปแตะหัวอินอย่างอ่อนโยน อินยืนนิ่ง หน้าแดงด้วยความตื่นเต้น เขาลูบหัวผม ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้ดังกรอบแกรบจากไกลออกไป เสียงนี้ไม่นุ่มไม่แผ่ว แต่น่ากลัวและเร่งร้อน วานรยักษ์ชะงัก หันมองไปยังความมืด แววตาเปลี่ยนเป็นจริงจังทันที มันคำรามต่ำๆ ไม่ใช่เพื่อขู่พี่ขุนและอิน แต่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัย พี่ขุนมองตาม เสียงนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดา มันมีบางอย่างในป่าคืนนี้ บางอย่างที่แม้แต่วานรผู้พิทักษ์ยังต้องระวัง อินกลืนน้ำลาย พี่ขุนนั่นเสียงอะไรครับ พี่ขุนมองท้องฟ้า ดวงจันทร์ยังสวยงาม แต่บรรยากาศกลับเริ่มแปลกไป คืนนี้เรามีเพื่อนใหม่ แต่เหมือนเรากำลังจะได้พบศัตรูด้วย ลมโชยแรงขึ้น เป็นครั้งแรกในค่ำคืนนี้ ที่ป่าดูเหมือนกำลังเตรียมใจบางอย่าง ค่ำคืนนั้น ลมเย็นพัดผ่านป่าใหญ่ หมอกขาวลอยคลออยู่รอบหุบเขา เงาไม้สั่นไหวเหมือนกำลังเล่าเรื่องราวลึกลับเก่าแก่ นายพรานคำน้อยยืนอยู่บนลานหินสูง ข้างกายมีพลยิงธนูเตรียมพร้อม ไฟคบส่องแสงสว่างสม่ำเสมอ เหมือนหัวใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหล เสียงคำรามแผ่วๆดังจากข้างล่าง โฮ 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 และกิ่งไม้ใหญ่ก็หักเปรียๆเหมือนมีใครตัวใหญ่กำลังปีนขึ้นมา วานรปีศาจปรากฏตัวอีกครั้ง ดวงตาแดงดั่งไฟ ฟันแหลมคม เสียงหายใจคลืดคลาดหน้าขนลุก เจ้ามนุษย์ วันนี้เจ้าจะไปไหนไม่ได้อีก มันคำรามเสียงดัง คำน้อยก้าวขึ้นหน้า ถือคันศรที่ได้รับจากหมอผีเฒ่า ลูกศรเรืองแสงอ่อนๆ เหมือนแสงดาวยามค่ำ ข้าจะปกป้องป่า และหยุดเจ้าให้ได้ คำน้อยพูดด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ วูบ วานรปีศาจพุ่งเข้ามาเร็วราวสายลม กรงเล็บแหลมพุ่งใส่ คำน้อยกลิ้งหลบ และยิงลูกศรหนึ่งดอก ฟูบ ลูกศรปักบนไหล่วานรปีศาจ แสงสีทองแผ่กระจายออกไป ปีศาจร้องลั่น ร่างสั่นไหวเหมือนกำลังทนแรงเวทมนต์ไม่ไหว เจ้ามนุษย์ ข้าจะไม่แพ้ มันกระโดดขึ้นยอดไม้ และปักเท้าลงกระแทกพื้นจนหินแตกกระจาย แต่คราวนี้คำน้อยไม่ถอยอีกแล้ว เขานึกถึงคำสอนของพ่อ ผู้กล้าคือผู้ที่ปกป้องคนอื่นไม่ใช่ผู้ที่ทำร้าย คำน้อยตั้งสมาธิ เล็งลูกสะดอกสุดท้าย ซึ่งเปล่งประกายเหมือนดวงอาทิตย์เล็กๆ วานรปีศาจคำราม และพุ่งเข้ามาครั้งสุดท้าย ฉับ คำน้อยปล่อยลูกศร วิ่ง ลูกศรบินทะลุผ่านหมอก ไปปักใจกลางออกปีศาจ ปัง แสงสว่างเจิดจ้าแผ่ไปทั่วทั้งหุบเขา หมอกควันค่อยๆสงบ และร่างวานรปีศาจค่อยๆละลายกลายเป็นแสงสีทอง แล้วหายไป ป่ากลับมาเงียบสงบ เหล่านกเริ่มขับขาน ดวงดาวบนท้องฟ้าทอแสงระยิบระยับ คำน้อยยืนหอบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ พวกเราทำได้แล้ว เขาพูดก่อนยิ้มอ่อนๆ พลเดินเข้ามาตบไหล่ เจ้าคือวีรบุรุษแห่งป่าคำน้อย คำน้อยก้มมองผืนป่า ลมคืนค่ำพัดใบไม้ไหวเบาๆ เหมือนป่ากำลังขอบคุณเขา และในคืนนั้น คำน้อยตั้งสัจจะในใจว่า ข้าจะปกป้องป่าแห่งนี้ตลอดไป แล้วทั้งสองก็เดินกลับหมู่บ้าน ใต้แสงจันทร์อ่อน พร้อมเสียงลมหายใจของป่าที่กลับมาสงบสุขอีกครั้ง นิทานจบแล้ว ขอให้เด็กๆฝันดี และเติบโตเป็นคนที่ปกป้องธรรมชาติ เหมือนคำน้อยในเรื่องนี้